ทีมงาน SME ชีวิตนี้ข้าขอลิขิต ขอปรบมือให้คุณวิชิตเฮงประสาทพร และกิจการผลิตภัณฑ์ซักผ้าลิควิด Power Plus ที่สามารถต่อสู้จนยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ และก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในอนาคต
ถึงเธอและฉันรู้จักกันมานาน มีคืนละวันที่รู้สึกดีดี แต่ฉันก็รู้เราคงเป็นได้แค่นี้ คงไม่มีวันเป็นอย่างฝัน เธอคงจะไม่รักฉันมากไปกว่านั้น แต่มันก็ไม่ผิดใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็ยอมรับมัน ถ้าฉันมีใครคนหนึ่งให้รัก จะไม่ขอให้เขารักขึ้นมา แค่ได้รักฉันก็คงจะสุขใจกว่าที่จะไปคาดหวังอะไร รู้ไหมใจฉันมีเธอที่รัก เพียงพอแล้วไม่ว่าเธอรักฉันหรือไม่ แค่วันนี้ได้รักเธอ ก็ทำให้ฉันสุขใจ ฉันว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ปล่อยมันไปตามความรู้สึกข้างใน ทำไมต้องเอาใจเราไปผูกไว้ ทำไมทำไมต้องคาดหวัง เรื่องระหว่างคนสองคนมันเปราะบาง แต่มันก็ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าเราจะเชื่อในรักบ้าง